สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ ครับมื้อนี้มีเมนูข้าวแลงครับผมมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับผมครับ เมนูที่หลายคนถามหาครับผม อ่อมไก่ครับอ่อมไก่พี่น้องนี่ครับ มื้อนี้สิอ่อมไก่ครับหม้อใหญ่ๆเลยล่ะครับผม ครับฮอดฤดูกาลผักซอมครับมื้อนี้สิอ่อมไก่ใส่ผักกาดซอมครับหรือว่าบางพื้นที่ฮ้องว่าผักกาดดอกครับผม แล้วก็ใส่เห็ดนางฟ้าครับผมนี่เห็ดนางฟ้าผักอีตู ผักกาดเต็มกะละมังใหญ่ๆเลยล่ะครับผมนี่ อ่อมหลายๆเลยล่ะ
หอมปานใด
นี่ครับปลาแดกตั้งแต่แม่ไปตึกปลาน้ำโขงพู้นล่ะนี่เฮ็ดไว้ ปีกว่า2 ปีแล้วมั้งนี่ ได้
2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว
บ่ได้ไปเลย
นี่ครับ เอาอุ่นแบบ หลายๆเลยล่ะมื้อนี้ เต็มหม้อใหญ่ๆครับผมเผื่อคนงานนำนี่ครับ คนงานมาก่อสร้างครับผม บ้านน้อย ตอนนี้ก็ใส่ปลาแดก เครื่องก็มีพริกครับผม พริกตะไคร้หอมแดงครับผมนี่ครับ แล้วก็เติมปลาแดกลงไป
ใบมะกรูด
ครับผม เติมปลาแดกลงไปแล้วก็ลวนลวนลวนนั่นนี่แหละครับ
รวนให้มันสุกก่อน
แม่เอาใบมะกรูดมาใส่จักหน่อยนะ เอา ใบมะกรูดมาใส่จักหน่อย เพราะว่า ผักเฮาหลายเฮาต้องการความหอมหลายๆ เครื่องแน่นๆแดงๆเลยครับผมมื้อนี้ให้เป็นฝีมือแม่ครับมื้อนี้ เพราะว่า บ่มีเวลาปานใดครับ เจ้าของเฮ็ดเวียกไปนำครับผม ได้ ให้แม่ช่วยเฮ็ดกับข้าวครับช่วงนี้ บ่ได้แม่นี่แย่เลยครับ แล่นทั้งหน้าทั้งหลังครับผมแล่นทั้ง งานประจำว่างว่างจั่งได้แล่นมาเบิ่งงานหน้างานเจ้าของ ครับ มาจิกใส่อีกแม่ นี่ล่ะ ครับเมนูข้าวแลงเฮามื้อนี้ครับผมก็สิมีปิ้งปลาข่อปิ้งปลาข่อใหญ่ครับผม ทางนอกอีสอบกำลังปิ้งอยู่
ปิ้งอีกจักโต
อันนี้เมนูกินเล่นครับ อันนี้
ปิ้งอีกจักสองโต
นึ่งเครื่องในหมู ปลานะบ่ เพิ่นปิ้งปู่เพิ่นปิ้งปลาข่อใหญ่กินเล่นอยู่
ว่านี่
นี่
ไอ้นี่ก็เอา หายตัวบ้าไง
อ๋อลูกพี่นิดบ่
สอง สองตัวปลาดุกเจ็ดตัว
อ๋อซื้อซอยเพิ่น3 โลได้วานนี้
ได้ค้างไว้อยู่ ปลาเพิ่นเอาให้
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งก่อน
ปลาแห้งอีก
ไปเบิ่ง ซื้อปลานำลูกพี่นิดครับเพิ่นสูบสระเพิ่นแถมให้ตั้งหลาย ครับถ้าผู้ปิ้งกินอยู่ นี่ครับโอ้ปลาข่อใหญ่ นี่ครับ อ้าวช่างเอฟ เลิกงานก็กลับบ้านสิครับช่างเอฟ <laughs> หยอกหยอก
ไม่เอาเคียงไปติ่งไว้
เองแล้วกระมังบางไงหนึ่ง
บ่อยู่
นี่ครับตอนนี้ รวนให้ไก่สุกครับพี่น้อง นี่ละ อ่อมไก่ใส่ผักกาดดอกครับเอ้ยผมให้ผักกาดดอกผักกาดซอมครับ นี่ครับบ้านผมฮ้องผักกาดซอมนี่ดอกเหลืองๆนี่บางพื้นที่ฮ้องผักกาดกวางตุ้งแต่บ้านผมฮ้องผักกาดซอมนี่ ผักกาดซอมผักกาดเหลืองๆนี่ครับดอกมันสีเหลืองๆมันออกเฉพาะฤดูหนาว ปลูกง่ายกินง่ายฤดูหนาวราคาถูกครับกำละ10 บาทแต่อยู่นี่จักกำนี่แม่อันนี้
30 บาท
3 กำเนาะโอ้คุ้มเลย
เห็ด
เห็ดโลละ100 บาทเห็ดนางฟ้านี่
อันนี้50 บาทครึ่งโล
ครึ่งโลบ่
ไอ้สองถุงโลหนึ่ง
2 ถุงโลหนึ่งบ่อันนี้ครึ่งโลบ่นี่
แพรโอนจ่ายแล้ว
มันคือนักแท้ซะ
นักกะละมัง
บ่2 ถุงเขาเจ้ามาส่งเมื่อเช้านี่ ไฟเฮาคือนานฮ้อนแท้วะ
แพรบอกรับอย่างเดียวนะแม่ จ่ายแล้ว
นี่ครับ โอเคครับรอไก่สุกจักหน่อยเราจังมาเบิ่งวิธีการ ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับคั่วแฮมๆแล้วเติมน้ำเข้าไปครับพี่น้องมาที่นี่นี่ครับ คั่วให้มันแฮมเครื่องแดงๆแล้วก็เติมน้ำเข้าไปบัดนี้เอาต่อไปน้ำเดือดจักหน่อยสิตองปลาแดกเนาะแม่เนาะให้น้ำมันเดือดๆก่อนตอนปลาแดกมันจังละลายครับ
หัวให้มันหมาด มันสุกอ่ะ
นี่ครับผมหม้อเดือดแล้วครับ สูตรแบบน้ำข้นๆจักหน่อยนี่ต้องใส่ข้าวคั่วด้วยครับพี่น้องนี่ครับถ้าไผมักน้ำข้นๆเหนียวๆจักหน่อยเนาะแม่เนาะ ใส่ข้าวคั่วลงไปครับผมเพราะว่า
หอม
ถ้าไผบ่อยากใส่ข้าวเบื่อก็คือใส่ข้าวคั่วแทน นี่ครับ
พอเบื่อเลยอยากหยื่นท้อง
แม่นอันนี้มันสิเฮ็ดให้หอมอุ้ยน้ำแดงอึ่งครึ่ง จักในกล่องสีแดงให้บ่
ลองชิมลองเบิ่งดู
ซ่อนกลางได้ไหม นี่ครับ ฮะ ชิมก่อนมื้อนี้ รบกวนเป็นฝีมือแม่เลยมื้อนี้เมื่อยเวียกหลาย เกลือใส่ผักมันสิจืดแม่เกลืออีกนิดนึง พอผักนั่นนี่ครับเติมเกลือนิดนึง นี่ครับปลายซ้อน ในการระบาดนี่
เอาเห็ดลงแล้วก็เอาผักลงอะไร
แม่นก็ได้การเลยว่ะนี่หอม ผักอีตู่สุดท้าย
เยอะไปเป็นบอลเห็ด
หลายโพดแม่หลายโพดใส่จักครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยว ไว้พัด
ไปผัดใส่ไข่
เอาก็ไว้ ยำก็ได้
ถ้าผัดใส่ไข่ต้องหั่นครึ่งเด้
ยำก็ได้
เห็ดนางฟ้าพอแล้วแม่ผักกาดซอมเฮาหลายอยู่
สวย ไป วัดน้ำอื่น
เออ เห็นแล้วตักใส่ปิ่นโตไว้เลย ใส่บาตรมื้อ นี่ครับป๊อดผักกาดซอมอะไรยามนี้กินลงไปพี่น้องเอ้ย30 บาทเต็มกะละมัง
ลวกกินก็แซ่บ
แม่น ซั่วใส่ข้าวปุ้นเบิ่งเนาะคือสิคัก
คันอันอยากยึงท้อง
ซั่วใส่ข้าวปุ้นเบิ่ง
ได้จ้ะ
เฮ็ดข้าวปุ้นฮ้อนอะนะแม่
เดี๋ยวปลาดุกมีอยู่บ่
ใส่มาเลย
ฮะ
ใส่มาเลยผักนะ บ่ต้องจงไว้
มีปลาดุกอยู่เด้คันนะ
บ่แม่นน้ำแจ่วหมายถึงว่าลวกๆคือผักบุ้งหั้นนะซาวข้าวปุ้นหั้นนะ
กินได้คือกัน
ละ
หมดแต่เป็นผัก เดี๋ยวมันก็อยู่ของมันเอง
ละ ปล่อยเลยหมอบเอาฝาปิดไว้เดี๋ยวมันก็ยุบ
นะ
โอ้ยอ่อมไก่ว่าเต็มหม้อบ่ต้องน้ำหลายเด้อพี่น้องเด้อแบบคำเขาคุยบุ้ยจักหน่อยนะ คักเลยนี่
เจาะอ่ะปิดฝาไว้จังหน่อย
น้ำพอเจาะเดี๋ยวน้ำมันสิโปปอกขึ้นมานี่
ไอ้กะ
เนาะอ่อมไก่ นี่ครับ โอ้ยน้ำเดือดปุ๊บว่านี่
แซ่บเลย
เอาว่าผักมันยุบลง น้ำผักมันก็สิออกอีกครับผมนี่เห็นบ่พี่น้องน้ำมันสิพอดีเลยบัดทีนี้นี่ครับ ซิมอีกจักรอบมันสิบ่จืดบ่
บ่
ครับ เพราะว่าน้ำผักมันออกเด้
นัวละนัวผักละ ไม่ได้ใส่ผงชูรสเลย
หาเฮาออมนี่เฮาใส่ฮอดรสดีพุ่นเด้ ไปแม่อีกจักหน่อยดูตักมาดู
แซ่บแล้ววะ
นิดนึง
แซ่บน้ำปลาแดก แซ่บกินก็แซ่บ
รายการนี่ รายการ แซ่บแล้ว ตักไว้ไป ใส่บาตรมื้อ
แบบ เป่า ผักขนาดเลย
โอ้สะออนผักหลายยามนี่สุดทางกินยามหนาว
เดือดปุบๆก็ถือว่าถือ
ผักถือพี่น้องเลย
ยังถือว่ายังแพง
ปิดแก๊สเลยไหม ปิดปุ๊บ
เดี๋ยวสิทอดปลาแห้ง
ปิดบ่ปิดถังก่อนอ๋อทอดปลาแห้งบ่
พอเลย
นี่ครับ ไว้ไป
พักไว้
ใส่บาตร
ตู้เย็นไว้มื้ออื่นจะอุ่นเอา
นี่ละ เพราะว่าตอนเช้า เฮ็ดบ่ทันกับข้าว
เฮ็ดเผื่อเฮ็ดให้คนงานมันสาย
นี่ครับผม
ตักเลย
ตักออกให้ คนงานครับผม เลี้ยงเขาคนงานพร้อม เช้าเที่ยงแลง ครับ โอ้ยควันถวดๆเฮ็ดแล้วใหม่ๆครับ เมื่อคืนนี้ไอ้ ต้มส้มปลาข่อครับ มื้อเช้าก็ต้มส้มปลาข่อผมเฮ็ดเพิ่นติดใจว่าซั่นเพิ่นแซ่บเอ้าเพิ่นดึกอีก2รอบ
หมักปลา
นี่ เพิ่นมักปลา พอดีพ่อเฒ่าเพิ่นก็มักครับผมปลาก็เลยเฮ็ดดุแหน่ พ่อเฒ่ามาเบิ่งงานให้ครับผมมาช่วยงาน นี่ครับผม โอเคครับผม
ของเขา
นี่ครับผมพร้อมออกเสิร์ฟว่าเอ้าถ้วยนี้คือมีแต่ผักถ้วยนี้คือมีแต่ไก่
บ่ยุติธรรม
<laughs> บ่ยุติธรรมเลย
เอิ่ม
แม่ทอดปลาบ่บัดนี้
แล้วปลา
โอ้ปลากระแตบบ่นี่แม่ปลาหยังปลาขาว
กระเสดิร์ดปลากระเดิดปลากระดี
ปลากระเดิดโอ้ ปลาสูบซ่าวานี่ครับบ่โอ้แซ่บแซ่บเลย
แมน ปลายายออมเอาให้
โอเคครับผม
แซ่บ พอดี
ได้การได้การครับผม
แดดเดียว
โอ้ปลาแดดเดียวนี่ต้องกับตำบักหุ่งเด้มันจังคัก
มื้ออื่นเที่ยงตำให้สุดยอดแซ่บ
ตำบักหุ่ง
โอ้มื้ออื่นไปเอาปลาบ่
บ่เด้มื้อเฮ็ดเวียกอยู่บ้านละ
เอาคือว่าไอ้ข้างว่าวันเสาร์วันอาทิตย์บ่
วันอาทิตย์เราว่าวันอาทิตย์ มื้อติดเวรคัดกรองอีกละ
อืม
ก็สิแล่นมากินข้าวเที่ยงอยู่บ้านนี่ นี่ครับ โอ้ยหอมกินข้าวกล้องเลยล่ะนี่
แม่ก็วันอังคารกับแม่ค่ะ
เอาโอ้เหลืออีกเยอะเติมได้เรื่อยๆอ่อมเฮาตักไว้ใส่บาตรละอุ่นใจละได้การละ นี่ครับ ทอดปลาแห้งแซ่บๆ นี่ครับผักกระเดาสดๆต้นขางบ้าน ลวกออกไปละ2จานข้างนอกเมื่อกี้นี้
เอาไปให้ผู้ใหญ่ใช่ไหม
นี่ครับลวกออกไปละ
เราเอาปลามาให้เฮากินเฮาก็บ่มีไปให้เพิ่น
นี่ครับผม นี่ครับ
โอ้หมักถั่ว ตำหมักถั่วคักขนาดนี้
โอ้ตำบักถั่วทอดปลาเนาะ
มื้ออื่นเช้า
โอ้บักถั่วกันหลายซื้อไว้กับอันปลาแก้วเนาะ2กรัมยังบ่ได้กินเลย
คนงานเอามาฝากอีกเด้ ป้าจันนะเอามาฝากอีก โอ้ยปู่เอามา
อันนี้เขาสิต้มยำเห็ดหรือว่ายำหรือว่าย่างก็ได้แซ่บคือกันครับผมครับ โอเคครับผมมื้อนี้ก็เมนูข้าวแลงครับพี่น้องบ่มีหยังหลายครับ ผมมีโอกาสได้ถ่ายเป็นกิจลักษณะให้พี่น้องได้เบิ่งจักดนละครับก็ค่าเวียกหลาย ครับเฮ็ดเมนูบ้านๆนี่ละให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับผมอ่อมไก่ใส่ผักกาดซอมครับผักตามฤดูกาลครับพี่น้องแล้วก็มีทอดผงทอดปลางานนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณที่ติดตามครับ สนับสนุนกันเรื่อยๆด้วยครับผมกับเฮามันไทบ้านครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ